สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพกันนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 30 แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาการหารนะคะ โจทย์ปัญหาจะต้องมีส่วนที่โจทย์บอก แล้วก็ส่วนที่โจทย์ถามนะคะสำหรับความหมายของการหารนั้นนะคะ เป็นการแบ่งอย่างละเท่าๆกัน หรือจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสังเกตก่อนนะคะว่าในภาพนะคะ เขามีอะไรให้บ้างนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนอาจจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ คือมีเด็กๆนะคะ อยู่ทั้งหมด 6 คนนะคะ แล้วก็มีลูกโป่งนะคะ ที่เด็กผู้ชายนะคะ ถือไว้ทั้งหมด 18 ลูกด้วยกันนะคะ เราก็ต้องกำหนดส่วนที่โจทย์บอกก่อนนะคะ มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ โจทย์บอกว่า มีลูกโป่งก็ได้ค่ะ คำที่ใช้นะคะ อาจจะไม่เหมือนครูทั้งหมดก็ได้นะคะ อาจจะแต่งชื่อเด็กๆด้วยก็ได้นะคะ มีลูกโป่ง 18 ลูก ยังไงดีคะ เอาไปแบ่งแล้วกันนะคะ แบ่งให้เพื่อน 6 คน แล้วก็บรรทัดต่อไปด้วยนะคะ คนละเท่าๆกันนะคะ คำว่าคนละเท่าๆกันนี้นะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีคำนี้เนาะ ก็จะไม่ทราบว่าแบ่งอย่างไรนะคะ แบ่งเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ถ้าเราไปมาแต่งโจทย์ปัญหาในเรื่องของการหารนะคะ เราจะต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าคนละเท่าๆกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนที่โจทย์บอกแล้วนะคะ มีลูกโป่ง 18 ลูก แบ่งให้เพื่อน 6 คน คนละเท่าๆกัน เราควรจะถามว่า จะได้คนละกี่ลูกนะคะ คำถามนะคะ ก็มักจะมีคำว่ากี่ หรือคำว่าเท่าไรเท่าใดก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ มาดูโจทย์ประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เรากำลังสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือตัวตั้งก็จะเป็น 18 นะคะ เพราะว่ามีลูกโป่งทั้งหมด 18 ลูกนะคะ แบ่งให้เพื่อน 6 คนคนละเท่าๆกัน ก็คือเครื่องหมายหาร หารด้วย 6 แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียนก็ถ่ายภาพหน้า 30 ส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนะคะในหน้า 31 กันนะคะ หน้า 31 นะคะ เป็นภาพ ที่มีช็อกโกแลต 30 ชิ้นนะคะ แล้วเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจะจัดใส่จาน 5 จาน นักเรียนลองไปสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนะคะ ในหน้านี้ด้วยตัวเองนะคะ ลองทำดูนะคะ คล้ายๆกับข้อที่คุณครูยกตัวอย่างไปเลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า 31 ส่งคุณครูด้วยนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะ หน้า 32 เดี๋ยวขอหน้านี้นะคะ เรามาทำไปพร้อมกันนะคะ ในภาพนี้นะคะ ก็จะมีพวกเรานะคะ มี 4 คนนะคะ 1 2 3 4 มีเด็กๆอยู่ 4 คน แล้วก็มีขนมอยู่ 11 ชิ้นนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นคุณครูนะคะ ภาพนี้นะคะ น่าจะมีขนมเหลือ เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหาการหารกันค่ะ มี 4 คน มีขนม 11 ชิ้น แล้วก็มีคนแอบกระซิบบอกว่าน่าจะมีขนมเหลือด้วยนะ เราลองมาสร้างโจทย์กันค่ะ มีขนม 11 ชิ้น เราต้องทำไงดี แบ่งให้ เด็กๆ 4 คน หรือจะใช้เป็นแบ่งให้นักเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไงอีกนะ คนละเท่าๆกัน คำนี้จะสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาการหาร ถามว่า จะได้คนละกี่ชิ้น แล้วมีคนกระซิบบอกนะคะว่าน่าจะมีขนมเหลือ เราก็ถามเพิ่มอีกหนึ่งคำถามนะคะ และเหลือกี่ชิ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ โจทย์ของเราก็จะเป็น มีขนม 11 ชิ้น แบ่งให้เด็ก 4 คน คนละเท่าๆกัน จะได้คนละกี่ชิ้น และเหลือกี่ชิ้นค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ 11 เป็นการแบ่งให้เด็ก 4 คนคนละเท่าๆกัน ก็คือหารด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 11 หารด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า 32 ส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนจะมีแบบฝึกหัดที่ต้องถ่ายภาพส่งคุณครูนะคะ ก็จะมีหน้า 30 31 แล้วก็ 32 นะคะ 3 หน้าด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ